สวัสดีครับพี่น้องชาวครีเอเตอร์สุขุสุคนนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาอัปเดตในส่วนของ กกไม้กันซะก่อนนะครับมื้อนี้บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ พี่น้องมีโอกาสได้เข้ามานะครับ แวะเบิ่งในส่วนของ สวนนะครับฝรั่งกิมจูนะครับ แล้วก็ แซมไปนำนะครับหมากถั่วดินนะครับ ต้น ถั่วดินนะครับ โอ้ จากหญ้าจากถั่วนะครับงามเขียวขจีเลยครับพี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศโดยรวมนะครับพาพี่น้องมาอัปเดตกัน นะครับช่วงเช้าๆนะครับ อันนี้คือสวนมะม่วงนะครับโอ้กำลังใหญ่ครับพี่น้องครับ หลังจากที่ ฝนตก นะครับหลายมื้อแล้วนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องนะครับ ไปเลาะเบิ้งนะครับ บรรยากาศนะครับ อันนี้คือต้น ผักหวานนะครับก็ต้นมะเขียบนะครับ หรือว่าน้อยหนานั่นเองนะครับ พี่น้องไปเลาะเบิ้งนะครับ ต้นฝรั่งกิมจูนะครับ โอ้กำลังออกดอก นะครับกำลังออกดอกออกผลกันเลยทีเดียวนะครับ ต้นฝรั่งกิมปูเอ้ยกิมจู อายุ1 ปีนะครับ เริ่มขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ เนี่ยเริ่มขึ้นแล้ว นะฮะส่วนนี้นะครับพี่น้องครับส่วนนี้จะเป็นต้น ฝรั่งกิมจูแล้วก็ต้นมะม่วงนะครับแถวต้นมะม่วง ต้นมะม่วงนี่ก็มีมะม่วงหลายสายพันธุ์อยู่นะครับ ประมาณ 2-3 สายพันธุ์ นะครับกิมจูฝรั่งกิมจูโชคอนันต์นะครับมะม่วงโชคอนันต์เขียวเสวยเขียวเสวยยักษ์ นะครับมะม่วงสามฤดูนะครับ เดี๋ยวจังน้อยนะครับมีโอกาสก็จะได้มาใส่ปุ๋ยนะครับพรวนดินกันไป นะครับมาอัปเดตในส่วนของต้นฝรั่งกิมจูนะครับ ระหว่าง ต้นที่ นะครับเฮาใส่กิ่งตอนลงดินเลยนะครับ นี่อันนี้คือกิ่งตอนนะครับ ที่เราไม่ต้อง บ่ได้ลงถุงซ้ำนะครับ แต่ว่าเฮา นะครับ เอาลงดินเลยนะครับ เอาลงดินเลยนะครับ เดี๋ยวอัปเดตกันนะครับ นี่นะฮะต้นก็ กำลังแตกยอดนะครับเนี่ยเริ่มยาวแล้วนะครับ อัปเดตนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ บางต้นก็ตายครับพี่น้องนะครับ บางต้นก็ ไม่รอดนะครับ ก็ต้องได้มีการแซมกัน นะครับ บางต้นก็ไม่รอดนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดจากอย่างนะครับ อันนี้คือ นะครับ เป็นกิ่งตอนที่นำมาปลูกนะครับ ลงดินเลยนะฮะ บางต้นก็รอด บางต้นก็ไม่รอดนะครับ ก็จะได้มีการซ่อมแซมกันนะครับ ปีนี้นะ ต้นนี้เสร็จนะครับบ่รอดนะครับต้นนี้นะครับน่าจะเกิดจาก เราไม่ได้ทำการ รดน้ำด้วยนะครับ เพราะว่า ให้เทวดาเพิ่นรดให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเบิ่งกันนะครับ ในส่วนของ กิ่งตอนนะครับ ก็ นะบางต้นก็รอดนะครับ บางต้นก็ไม่รอด นะครับ ก็เดี๋ยว อัปเดตให้พี่น้องได้ฮู้กันนะครับ ในส่วนของกิ่งตอนแล้วก็ นะครับ ต้นฝรั่งที่เราใช้แบบ ในถุงชำนะครับ มาปลูกกัน นะครับ หลายๆต้นก็กำลังแตกดอกแตกผล นะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ ต้นที่ อยู่ในถุงนะครับ ในถุงชำแล้วก็เราเอามาปลูก นะครับ นี่ เดี๋ยวอัปเดต นะครับบ่ต่างกันครับพี่น้องครับ ก็เหลือแต่เอาไม้มาค้ำเนาะนะครับ ก็ อันนี้คืออัปเดตก่อนนะครับ อัปเดตให้พี่น้องได้ดูได้เบิ่งกันนะครับว่า ต้นฝรั่งที่มาปลูกนะครับ ในถุงชำ นะครับขึ้นมากอะเสียคือกันครับพี่น้องครับ ปวกขึ้นนะครับ ปัญหานี่คือ นะครับหลายๆส่วนหลายๆที่เจอกันคือปวกขึ้นต้นนะครับ แล้วเฮ็ดให้ นะครับต้นนะครับ เนี่ยพี่น้องครับ ปัญหาที่เจอ นะครับปวก เพราะว่าเราไม่ได้ ใส่ เรื่องของสารเคมีนะครับบ่ได้ใส่อหย่างไปเลย นะปวกก็เลยขึ้นเดี๋ยวหาวิธีใหม่นะครับ เดี๋ยวหาวิธีเรื่องของ อาจจะใช้ปูนขาวมาห้วยก่อนแล้วก็ สารกำจัดปลวกนะครับ มาห้วยก่อนที่เขาจะลงดินบางตัวนะครับ เพราะว่าพื้นที่ก็ยังไม่ได้ลงนะครับ ประมาณอีก100ต้นนะครับก็จะลงมาลงเพิ่มอีกประมาณ100ต้นอยู่ นะครับ อัปเดตบางตัวก็ กำลังแตกยอดนะครับกำลังแตกยอดแตกดอกขึ้นมานะครับนี่ หลังจากที่ฝนตกหนักนะครับ มากว่าประมาณ 4-5 วันติดต่อกันนะครับ ตัวนี้ก็กำลังแตกยอดแล้วก็ อีกสักพักหนึ่งนะครับ อีกสักพักหนึ่งก็สิให้ปุ๋ย นะครับ ให้ปุ๋ยพ่นดินแล้วก็ให้น้ำนะครับ แสดงว่าเขาอยู่กับเราได้แล้ว นะครับ ถ้าตัวใดบ่ตายก็ถือว่าเขาอยากอยู่กับเราแล้วนะครับเราก็ต้องมาบำรุงกันนะครับนี่ นะครับเป็นการทดสอบนะครับ ทดสอบบางต้นก็บ่รอดครับ บางต้นก็ไม่รอด บางต้นก็รอดนะครับ ก็ต้องมีการซ่อมแซมกัน นะครับ ตอนนี้อายุ ของต้นฝรั่งก็อยู่ที่ นะครับ ประมาณ 1 เดือนกว่าๆแล้วนะครับ ที่ได้เอามาลง นะครับ ในพื้นที่นี้นะครับ กำลังเจริญเติบโตเลยทีเดียว นะครับ อันนี้คือภาพโดยรวมนะครับพี่น้องเนาะภาพโดยรวมที่ ได้ทำการปลูกนะครับ ภาพโดยรวมนะครับ ก็ กำลังเจริญเติบโตเลยทีเดียว นะครับกำลังแตกดอกออกมานะครับ นะครับ นี่คือเป็นบรรยากาศนะครับ ยามมื้อเช้านะครับพาพี่น้องมาเบิ่งสวนฝรั่งกิมจูนะครับ โครงการอยู่ที่400-500 ต้นนะครับ ก็จะ เดี๋ยวเมื่อไหร่ที่สะดวกก็สินะครับถ่ายอัปเดตให้พี่น้อง นะครับได้เบิ่งกันแล้วก็นะครับก็สิได้มาตัดหญ้านะครับ นี่นะฮะจะได้มาตัดหญ้าก่อนเพราะว่าหญ้าเริ่มขึ้นแล้วนะครับเอานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ นะครับอยากจะติดตาม นะครับใครอยากจะเบิ่งความคืบหน้าว่านะครับต้นฝรั่งกิมจูของบ่าวสายดงนะครับเป็นแต่จะได้กินหมากกินผลบ่ นะครับ จะมีเทคนิคอีหยังกะมาแนะนำก็ได้นะครับในช่องนี้นะครับพี่น้องเนาะขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง